ห้าสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ ข้อที่หนึ่งคุณครอบครองสิ่งของน้อยลงละทิ้งของไม่จำเป็น การครอบครองเฉพาะสิ่งของที่สำคัญ การปล่อยวางไม่รู้สึกเครียดกับของมากมายเบาสบายขึ้น ไม่ให้กระแสสังคมส่วนใหญ่ตัดสินชีวิตคุณ มีแฟชั่นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาตามท้องตลาดมันคือการตลาด คุณก็ไม่ได้รู้สึกอินกับมันแล้ว ข้อที่สองคุณจะชัดเจนกับจุดหมายและมุ่งมั่นกับมันเต็มที่รับผิดชอบสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ และคุณจะรู้จักจัดลำดับความสำคัญงานที่คุณทำจนมันสำเร็จหากคุณเลือกทำสิ่งที่มันไม่สำคัญ คุณก็จะสูญเสียสิ่งที่มันสำคัญไป ข้อที่สามตั้งคำถามกับความคิดของคุณ ไม่เชื่อ ไม่ยึดติดความคิดเดิมๆกล้าที่จะเปลี่ยนแนวคิด และเปิดรับประสบการณ์ความคิดใหม่ๆ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ยอมรับสิ่งที่ไม่รู้จะทำให้คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เร็ว และเปิดใจกว้างมากขึ้น ข้อที่สี่ รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง เมื่อเราเริ่มที่จะควบคุมความรู้สึกความคิดของตนเองได้ ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องให้ใครมาควบคุมความคิดและชีวิตของเรา ข้อที่ห้า ตัวเราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วย เพราะคุณจะเลือกที่จะอยู่ใกล้คนที่สำเร็จ และคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่อาศัย ผู้คนที่คุณคบหนังสือที่คุณอ่าน จะบ่งบอกถึงอุปนิสัยใจคอของคุณว่าคุณเลือกคบคนแบบไหนอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นไร ความคิดค่านิยมของตัวคุณ คือการที่คุณมองตนเองแล้วส่งต่อออกไปสู่ภายนอก เพราะทุกสิ่งก็คือภาพสะท้อนคนที่สนิทชิดเชื้อกับคุณ ก็คือบุคคลที่มีลักษณะคล้ายๆกับคุณ ตั้งคำถามกับตนเองว่าคุณต้องการเป็นคนที่มีทัศนคติแบบไหนและชีวิตแบบไหน ถึงจะเป็นคนที่อยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด การสร้างความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้เติบโตทางความคิด เป็นการยากที่คุณและเขาจะมีความคิดสอดคล้องกัน เพราะคุณได้เปลี่ยนแปลงตนเองจากความคิดลูปเดิมๆที่คุณเคยเป็นอยู่ ได้มีความคิดมุมมองที่กว้างต่างออกไปจากพวกเขาแล้ว